เต๋อ ภัทร์ เอิร์ธบุกถ่ายละครสั้น ตึกเตย X มือปราบกระทะรั่ว แจกเมนูเด็ดแฟนละคร ในละครมีชื่อชุมชนสันติสุข ทีมงานเลยพาเหล่านักแสดงบุกชุมชนซอยแสนสุข พระรามสี่ คลองเตย ทำเอาชาวชุมชนคึกคักกันสุดๆ เมื่อจู่ๆพระเอกหนุ่มหล่ออารมณ์ดี เต๋อฉันทวิชช์ นำทีมนักแสดงอย่าง พัชชัดบริรักษ์ และเอิร์ธธวัชจากละครเรื่อง มือปราบกระทะรั่ว ที่กำลังออกอากาศทางช่องสามบุกแจกเมนูเด็ดจากละครอย่างผัดกะเพราปีศาจและตุ๊กตาป้าภาพร้อมเข้าครัวสวมมาดนักสืบหนุ่ม ให้เห็นกันจะจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแบบกันเองสุดๆกับแฟนๆระหว่างถ่ายโปรโมทละครสั้นตอนพิเศษ ตึกเตย X มือปราบกระทะรั่วเมื่อวันก่อนโดยบรรยากาศการถ่ายทำก็เป็นไปอย่างสนุกสนานและคึกคักเพราะมีชาวชุมชนแสนสุขต่างให้ความสนใจเข้ามาทักทายนักแสดงอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งขอถ่ายรูปตัวต่อตัวอย่างใกล้ชิดซึ่งภายหลังการถ่ายทำ เต๋อ ภัทร์ เอิร์ธยังได้เดินทักทายทุกคนอย่างทั่วถึงและไม่ลืมที่จะฝากละครพร้อมทั้งแจกข้าวกล่องเมนูเด็ดกะเพราปีศาจแถมด้วยตุ๊กตาป้าเผาให้แฟนๆก่อนจะถ่ายเซลฟี่พูดคุยกับชาวชุมชนแสนสุขอย่างเป็นกันเองสำหรับเรื่องราวของละครสั้น ตึกเตย X มือปราบกระทะรั่วจะรั่วสมชื่อขนาดไหนติดตามชมเรื่องราวความสนุกไปพร้อมกันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทาง Facebook และ TikTok ซี เอช สาม Thailand และห้ามพลาดบทสรุปโค้งสุดท้ายกับละครเรื่อง มือปราบกระทะรั่ว ทุกวันจันทร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus มือปราบกระทะรั่ว เป็นเรื่องราวสุดฮาผสมกับฉากบูแอคชั่น เบาสมองของมาวิน เต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี มือปราบหนุ่มหัวร้อน ถูกพักงานเพราะความบุ่มบ่ามทำให้เอเย่นค้ายาหลุดรอดไปได้ มาวินยังมุ่งมั่นตามล่าโด พัชชัดบริรักษ์ เอเย่นคู่ปรับ จนมาพบว่าแหล่งผลิตยาเสพติดซ่อนอยู่ในชุมชนสันติสุข โดยมีเฮียหมา ชายชาตโยดมหิรัญยทิติ เป็นหัวหน้าชุมชนขาใหญ่ ซึ่งพวกมันมักมารวมตัวกันที่ร้านเผาโภชนา มาวินจึงวางแผนแฝงตัวเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านเพื่อจับเฮียหมาเข้าคุกแต่มันไม่ง่ายเพราะขิง เต้ยจรินพรจุนเกียรติยูทูบเบอร์สาวหลานป้าเผา ครูหนุ่ยสุพรสังคพิบาล เจ้าของร้านไม่ชอบขี้หน้ามาวินขิงคอยแกล้งไม่ให้มาวินทำภารกิจสำเร็จเพราะตัวเองต้องการให้ป้าเผาปิดร้านและออกจากชุมชนที่เต็มไปด้วยอาชญากร แต่ป้าเผาซึ่งผูกพันกับคนในชุมชนมาทั้งชีวิตไม่อยากทิ้งชุมชนไป เรื่องราวสุดฮาผสมฉากบูแอคชั่น เบาสมองของมาวิน ตำรวจหนุ่มหัวร้อนที่ถูกพักงานเพราะความบุ่มบ่าม จนทำให้เอเย่นค้ายาหลุดรอดไปได้ มาวินจึงต้องมาแฝงตัวที่ร้าน ป้าเผาโภชนา ซึ่งมีหลานเป็นยูทูบเบอร์สาวชื่อ ขิง จากที่ต่างไม่ถูกชะตากันในตอนแรก ทั้งคู่กลับต้องมาร่วมมือกันกำจัดเจ้าพ่อยาเสพติดและเปลี่ยนย่านอาชญากรรมให้กลายเป็นย่านสตรีทฟู้ดเพื่อให้ชุมชนกลับมาน่าอยู่อีกครั้ง